ครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ Guitar Girl นะครับผม part ที่สามสิบแปดแล้วนะผมก็ถือว่าเป็น part ที่ถือว่ายาวนานมากๆนะครับผมก็แน่นอนว่าเรากลับมาทำที่เรียบร้อยนะผมก็ ก็อ่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับผมอ่านแบบอ่านชิวๆเนาะส่วนเนื้อเรื่องหลักเดี๋ยวผมขออนุญาตขอข้ามก่อนละกันเพราะเนื้อเรื่องหลักอะไปเป็นเนื้อเรื่องของโมอาแล้วไงเพราะว่าจอยเราเราอ่านหมดแล้วเหลือเนื้อเรื่องโมอาแล้วผมเดี๋ยวมันจะมีเนื้อเรื่องของใครอ่ะน่าจะเป็นของแอล เออเดี๋ยวจะมีเนื้อเรื่องของคนอื่นอีกแต่ว่าวันนี้เราจะมาอ่านเนื้อเรื่องเสริมกันนะผมเพราะว่าเนื้อเรื่องเสริมเรายังเคลียร์ไม่หมดเลยไงเยอะด้วยนะครับผมเพื่อนแอล ดูแลตัวเองด้วยนะขอบคุณที่มาเยี่ยมนะ ฉันร้องไห้เลยเธอรู้ไหม คราวหน้าต้องบอกฉันนะเข้าใจไหมเข้าใจแล้ว มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นอย่าไปห่วงเลยเธอก็เห็นนี่ฉันไม่เป็นไรถึงอย่างนั้นก็เถอะ ฉันดีใจนะที่ได้เจอเธอเธออุตส่าห์เอากีตาร์มาด้วย เธอบอกว่าอยากได้เล่นเธออยากได้ยินเสียงฉันเล่นนี่นะ ฉันจะลืมได้ยังไงกัน ฉันซึ้งจัง นี่ ฉันหวังจริงๆว่าเธอจะได้เล่นกีตาร์ตามที่ต้องการการได้เห็นเธอเล่นกีตาร์เปิดหมวกกับเพื่อนๆได้การไต่ตองต่างๆมีเป้าหมายใหญ่ขึ้น มันทำให้ฉันภูมิใจมากนะ แอล ฉันทำอะไรมากไม่ได้ ฉันมีเรื่องร่างกายที่อ่อนแอแต่จากการที่เห็นทำความฝันมีความสุขกับความฝันของฉันด้วยเพราะงั้นสู้ๆนะฉันเองก็จะสู้เหมือนกันตกลงนะ ขอบใจนะแอล เธอเป็นกำลังใจให้เสมอ ยินดีเลยล่ะฉันดีใจที่สนับสนุนเธอนะดูแลตัวเองดีๆถึงเมื่อไหร่ส่งข้อความมาหาฉันด้วยตกลงนะ ฉันจะพักผ่อนแล้วนะ โอเคฉันจะส่งข้อความไปนะ อืมก็แอล รู้สึกจะเป็นคนที่ถือว่าร่างกายบอบบางแล้วแต่ว่าเป็นคนที่ถือว่าเออก็ไม่แปลกร่างกายบอบบางแล้วเป็นคนที่ถือว่า น่ารักพอตัวเลยนะโอเคต่อไปเนื้อเรื่องเสริมนะผมต่อไปเพื่อนรูบี้ นี่เธอได้คุยกับโมอาหรือยัง ฉันกำลังไล่ดูข้อความไม่ได้อ่านดูนะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ โอ้ยเรื่องจอยนะสิติดต่อโมอาหน่อยนะ โอเคขอบใจนะ อืม เอาแล้วเอ้ยเดี๋ยวชักคือผมรู้สึกว่าแบบกลิ่นคือกลิ่นเพื่อนบ้านโมอาเนาะคือกลิ่นผมว่ากลิ่นแบบมันโชยแบบ โชยคนขนลุกเนาะเพื่อนบ้านโมอา ฉันเพิ่งเห็นข้อความเธอนะขอโทษนะโมอาไม่เป็นไร จำเรื่องเพื่อนของรูบี้กับนักกีตาร์ได้ไหมอืมตอนที่คุยเรื่องชมรมสินะ ฉันได้ยินว่าเธอคนนั้นกับจอยอยู่ทีม อ้าว เดี๋ยวนะอยู่ทีมกรีฑาในสมัยม.ต้นฮะ และรุ่นพี่คนหนึ่งนางก็พูดถึงจอยนั่นเอง พอเราเอารูปจอยให้ดูนางยืนว่าจอยคือรุ่นพี่คนนั้น ส่วนจอยนั่นเดี๋ยว โมอาเดี๋ยวก่อน อืม ฉันคิดว่าเราควรฟังเรื่องนี้จากจอยเองนะ แบบว่าเรื่องเป็นเรื่องของจอยเอง ก็ได้เราไปคุยกับจอยเถอะ เอาแล้วก็คือ เธอกับเธอคนนั้นกับจอยเคยอยู่ทีมกรีฑาในสมัยมต้น ซึ่งแสดงว่าจอยมีแฟนแล้วนะ หรือจอยอาจจะเป็นเพื่อนรักก็ได้อะ อืมเอาแล้ว เอียเดี๋ยวจอยคือ เพื่อนรักหักเหลี่ยมเนาะ โอ้เพื่อนรักหักเหลี่ยมหักเหลี่ยมจริงโอเคกดกลับครับเนื้อเรื่องเนี่ยมันยังมีเนื้อเรื่องเสริมต่ออีก ตอนนี้มีแค่เราสามคนแล้ว จอยบอกเรามาเถอะ ก็ได้ ฉันขอโทษนะฉันโกรธจนขาดสติฉันไม่ควรพูดอะไรแย่ๆแบบนั้นเลยอืม คืองี้นะก่อนหน้านี้ฉันอะเธอกำลังจะบอกว่าเรื่องทีมกีฬาหรือเปล่าฮะเธอรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอฉันไม่รู้รายละเอียดหรอกฉันรู้ด้วยบังเอิญอะอ๋อจากเพื่อนรูบี้สินะอืมงั้นเธอก็รู้จริงๆสาวนักกีตาร์ยังไม่รู้เรื่องนี้เลย ฉันเองก็ไม่รู้รายละเอียดด้วย ฉันก็ได้ยินเป็นเพื่อนรูบี้เท่านั้นเอาละฉันจะเล่าให้ฟังเองเอาแล้ว เอาแล้ว คือเรื่องนี้มันอาจจะเร็วหน่อยแต่บอกเลยว่าเอาแล้วไอ้จอย ทำอะไรไปเนาะโกรธจนหมดสติแต่ปรากฏว่ามีอีกคนนึง อืม เฮ้ยน่าสนใจ น่าสนใจน่าสนใจเพื่อนโซรากับ อ๋อเพื่อนของโซรา โอ้แต่ว่าทำไมเรื่องมันเยอะจัง โอเคผมจะอ่านของจอยก่อนนะผมจอยกับโมอาเพื่อนของโซราผมจะยังไม่อ่าน เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนของโซรานี่คือ ใครวะ โอ้มันก็คุยกันเยอะจริงฉันเคยอยู่ทีมกีฬาและตั้งเป้าว่าจะเป็นนักกีฬามืออาชีพฉันอยากจะเป็นนักกีฬาอาชีพมากๆที่ถึงระดับโลกฉันได้ที่หนึ่งทุกครั้งในการลงแข่งแล้วโค้ชของฉันสนับสนุนฉันดีด้วยแต่ตอนที่ฉันอยู่มสามฉันเกิดบาดเจ็บหนักแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลหนึ่งเดือนเต็มๆหนึ่งเดือนนั้นมันตกนรกทั้งเป็นเลยโค้ชพยายามให้ฉันบอกว่าให้ฉันทำกายบำบัดจนหายดีแต่ฉันกลับถอดใจพอฉันตัวเองเห็นล้าหลังกว่าคนอื่นทำให้ฉันรู้สึกหมดกำลังใจสุดท้ายฉันก็ล้มล้มเลิกความฝันทั้งหมดฉันเลิกวิ่งเพราะฉันรู้ดีว่าไม่มีพรสวรรค์ใดๆทั้งนั้นหลังจากออกทีมกีฬาแล้วฉันก็เรียนจนจบมต้นเกี่ยวกับว่ามันไม่เป็นส่วนหนึ่งในทีมของนั้นเลยถ้าให้พูดตามตรงฉันลำบากใจตอนที่ได้เจอทั้งสองคนสาวนักกีตาร์ก็มีพรสวรรค์มากหลายรสโมอาก็มีมุ่งมั่นตั้งใฝ่คว้าฝันมาทำให้นึกถึงฉันอดีตเจ็บปวดแต่ฉัน ก็แสดงออกมาไม่ได้ฉันเองที่จะยอมแพ้มันไม่ได้เป็นความผิดของเธอเลยถึงอย่างนั้นฉันก็อดคิดไม่ได้ฉันเกลียดตัวเองที่เป็นอย่างนั้นมาส่งส่งมาเรื่อยๆจนกระทั่งฉันระเบิดใส่รูบี้ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยฉันรู้สึกแย่ที่ไปโกรธใส่รูบี้แบบนั้นฉันต้องขอโทษพวกเธอจริงๆที่ฉันอยากจะบอกก็มีเพียงเท่านี้จอยฉันขอโทษนะ ไม่เป็นไรเธอไม่ได้รู้เรื่องนี้มาก่อนฉันเองก็ไม่เคยบอก เออพวกเราขอโทษนะจอย เธอช่วยฉันมาตลอดแต่ฉันไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย ฉันไม่รู้ว่าเธอต้องผ่านช่วงเวลาอันลำบากขนาดนั้นไม่หรอก ฉันวางท่าเองฉันต้องขอโทษฉันขอโทษจริงๆ ฉันว่าวันนี้ก็คงพูดมาไปแล้วฉันขอโทษจริงๆนะที่ฉันทบทวนเรื่องเวลาสักหน่อยโอเค ฉันจะรอ ขอบใจนะ โอเคคือ รู้แล้ว จอยถ้าเกิดอ่ะผมขออนุญาตย้อนกลับไปนะเพื่อนโซลาผมจะไม่อ่านเพราะผมรู้เลยว่า น่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอ่านทีหลังแล้วกันนะครับผมก็ประเด็นมันตกอยู่ที่ว่าคือใครที่ยังจำไอ้ ซันชายเนาะแล้วก็มันจะมีบทหนึ่งที่จอยอ่ะมีความฝันอยู่เนาะก็รู้สึกจะเป็นบทที่หนึ่งเนาะเรื่องราวของจอยนะครับผมนี่ครับผมก็ มันจะอยู่ในกล้องสิบเจ็ดไม่ก็สิบเก้าอ่ะนะครับผมเพราะว่าคือมัน มีปัญหาเรื่องที่แบบว่าคือจอยเลิกวิ่งเพราะคือเหมือนแค่แบบแบบว่าแค่บาดเจ็บอะบาดเจ็บแล้วคือความล้มเลิกคือเงี้ยนางหมด passion เออคือแบบนางหมด passion เฉยๆนะครับผมก็เหมือนแบบความฝันของคนหลายๆคนนะครับผมก็ ก็เหมือนแบบว่าความฝันของจอยคือเป็นนักกีตาร์แต่ผมก็รู้สึกว่าจอยก็น่าจะเป็นแบบเป็นนักกีเป็นเป็นมืออาชีพได้นะแต่แค่ว่าขาดแค่เอ่อเขาเรียกว่า passion ในการเล่นกีฬาต่างๆก็ถือว่า หมดแค่หมดไฟเฉยๆอ่ะแค่หมดไฟแล้วผมโอเคเดี๋ยวผมจะอ่านเพื่อนของโซราแล้วก็จบเลยนะครับผมเพราะว่ามันเยอะเกินนะครับผมสวัสดีฉันเพื่อนของรูบี้ชื่อโซราฉันกำลังฝึกที่จะเป็นนักกีตาร์โอ้สวัสดี ฉันไม่ได้ตั้งใจที่พูดเรื่องอดีตของจอยนะแล้วจอยก็เป็นเพื่อนของเธอฉันขอโทษจริงๆนะ ไม่เป็นไรทุกอย่างไปดีมากเพราะเธอตั้งหากอย่าสึกแย่ไปเลยนะ เฮ้ยโล่งไปที ฉันไม่แน่ใจว่าจะขอเธอเบอร์จอยได้ไหมฉันอยากเจอจอยจริงๆเนี่ย อ๋ออืม ฉันจะไปถามหาจอยก่อนนะ โอเคขอบคุณ โอเคโซลาโอเคแต่น่าจะเราน่าจะเคยคุยกันแล้ว น่าจะคุยเกือบไอ้แชทเนี้ยเนี่ยแชทเนี้ยเนี่ยผมแบบเหมือนเขารู้แล้วด้วยไงนะครับผมก็จอยก็เหมือนแบบว่าอ่ามี passion เป็นของตัวเองแบบหลายๆคนด้วยไงนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผม ผมว่าน่าจะ มีเพียงเท่านี้แหละก็เนื้อเรื่องถือว่าไปได้สวยนะ อ่าถือว่าไปได้สวยอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub เป็นไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับ